คันนี้ได้รถสวยมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รุ่นนี้เองนะคะ มาพร้อมกับยางใหม่ 4 เส้นมาให้นะคะ ประวัติดีเช็คศูนย์ได้รุ่นนี้บอกได้เลยว่าราคาดีราคาโดนแน่นอนเดี๋ยว สวัสดีค่ะ พบกับน้องอ้อนนะคะ วันนี้อยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เรามีกระบะหน้าหล่อ 4 ประตูยกสูงมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วกับปีใหม่ๆ เลขไมล์สวยๆ กับคันนี้เลย Toyota REVO นะคะ 2.4 p i l a n e r เกียร์ธรรมดาปี 2018 คันนี้ได้โฉมตัว E+ นั่นเองนะคะ คันนี้ได้รถสวยมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รุ่นนี้เองนะคะ มาพร้อมกับยางใหม่ 4 เส้นมาให้นะคะ ประวัติดีเช็คศูนย์ได้ รุ่นนี้บอกได้เลยว่าราคาดีราคาโดนแน่นอน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าคันนี้ได้อะไรบ้างลูกค้าขานะคะสำหรับด้านหน้าของเขาคันนี้เองนะคะ อย่างที่บอกไปว่ากระบะหน้าหล่อหน้าของเขาหล่ออยู่แล้วลูกค้าจ๋าโฉมตัว E+ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ two-tone นะคะ คาดมาด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟหน้าสวยๆส่องสว่างแบบนี้มาพร้อมกับ Daytime Running Light ไฟตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่องสว่างไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนใช้งานได้ตอบโจทย์แน่นอน และยังไม่พอนะคะ มีมาให้แล้วตัว E+ นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ากริกๆแบบนี้ไม่ต้องไปแต่งเติมเพิ่มเติมอะไร เพราะว่ารุ่นนี้เขามีมาให้นะคะจบเลยนะคะสำหรับคันนี้เองนะคะ ได้สีเทาด้วยนะคะ สีนี้สวยมากๆ และที่สำคัญภายในน้องออสบอกได้เลยว่ากริบแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็น 4 ประตูตัวยกสูงนะลูกค้าขา 2.4 ลิตรนะคะ คันนี้เป็นดีเซลนะคะ 150 แรงม้านะคะ บอกได้เลยว่าพละกำลังแบบนี้นะคะ เป็นกระบะอเนกประสงค์พร้อมใช้งานพร้อมลุยทุกเส้นทางแน่นอนนะคะ คันนี้มาพร้อมกับยางใหม่อย่างที่บอกไปว่าเป็นยางใหม่ 4 เส้นนะคะ เป็นปี 2023 เลยลูกค้าขานะคะนี่เลยนะคะ ได้ล้อนะคะ 65 R17 ก็คือล้อนะคะ ขอบ 17 นิ้วนั่นเองนะคะ ด้านในแชสซีสวยๆ ลูกค้าขาซูมให้ดูได้เลยนะคะ สวยๆ เดิมๆนะให้แบบนี้คันนี้การันตีในความสวยและความเดิมจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นตัว E นะคะ ได้โครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะลูกค้าขาตกแต่งเป็นโครเมียมมาให้แล้วสำหรับรุ่นนี้ออปชั่นภายในไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ตัวนี้มีมาให้เยอะอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว E Plus นะลูกค้า เดี๋ยวดูด้านในดีกว่านะคะสำหรับด้านในนะคะเบาะภายในนะคะ เป็นโทนสีน้ำตาลนะ ให้โทน อบอุ่นหน่อยนะคะ แบบหรูหราหน่อยนะคะ เป็นทรงสีนวลๆเนาะลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเบาะหนังให้นะคะทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ และที่สำคัญให้โทนอารมณ์ที่ดูคลาสสิกไปด้วยในตัวนะคะสำหรับรุ่นนี้เองได้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดมาให้นะคะ คอนโซลด้านในสวยๆ กริกๆ และที่สำคัญรุ่นนี้เองนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ต้องแต่งเติมเพิ่มเติมแล้วในส่วนของตัวนี้เอง เดี๋ยวจะพามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้อยากแกะให้ดูมากเลยในส่วนของความเดิมเดิมจริงๆไหมน้องอ้อนบอกได้เลยว่าเดิมจริงๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คนิดนึงนะคะ ก็จะแกะยากหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรอยากแกะให้ดูเหลือเกินว่าเดิมจริง ๆ รุ่นนี้นะคะ คันนี้นะคะดูเม็ดอาร์คได้เลยนะคะ ไม่ได้มีรอยมีริ้วอะไรเลยนะลูกค้าขานะคะ เป็นเส้นเรียงตรงๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีรอยตอกรอยพ่นรอยโป๊ใดๆนะคะ คันนี้เนี้ยบและสวยจริง ๆนะคะ เนี้ยบยันหัวน็อตด้านในห้องเครื่องเลยทีเดียวเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้เองน้องอ้อนที่การันตีมาให้แบบนี้ทำไมถึงกล้าการันตีลูกค้าจ๋ารถของเรานะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์บอกได้เลยว่าซื้อไปแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน รถสวยคุณภาพดี ประวัติศูนย์เช็คได้นะคะ ต้องที่นี่ที่เดียวมงคลคาร์เซ็นเตอร์มีโปรโมชั่นดีๆต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวรอฟังให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังด้วยนะคะ ดูด้านหน้าไปแล้วนะคะ ดูด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะ ลูกค้าขาเบาะด้านหลังสวยๆนะคะ กลิกๆนะคะ เป็นโทนเดียวกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เองนะคะ สวยเป็นกระบะใช้งานอเนกประสงค์อย่างที่บอกไปนะคะ ไม่ว่าจะ ใช้งานในครอบครัวเองหรือว่าขนของพ่อค้าแม่ขายหรือว่าพนักงานบริษัทนะคะ ผู้รับเหมาต่างๆเองนะคะ ตอบโจทย์มากสำหรับรุ่นนี้เองนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตัว บล็อกอะไหล่เครื่องมือแม่แรงคันนี้มีมาให้ครบนะ เดี๋ยวน้องอ้อนเปิดให้ดูแล้วกันนะคะ นี่เลยนะตะกล้องขามาค่ะนะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยลูกค้าขาเรามีมาให้ครบนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยครบจบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้มีมาให้ครบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มืออะไหล่แม่แรงนะคะล้ออะไหล่นี่คือเซอร์ไพรส์มากลูกค้าขานะคะ บอกเลยเซอร์ไพรส์ยังไงน้องอ้อน ยังไม่ได้แกะในส่วนของสติกเกอร์เลยลูกค้าขาอ่ะเดี๋ยวซูมให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะสำหรับล้ออะไหล่คันนี้นี่เลยนะคะ ใหม่มากไม่ได้แตะพื้นเลยก็ว่าได้นะคะ ในสติกเกอร์ยังติดอยู่เลยลูกค้าขาสำหรับคันนี้นะคะ เดิมจริงๆ สวยจริง ๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เองนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว E plus นะคะ ถ้าเป็นตัว E plus เนี่ยนะคะเขาจะได้กล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญ ถ้าดูกับน้องอ้อนจะพาดูถึง liner ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับแม็ก liner ด้านหลังนะคะ รถยนต์มือสองมีบ้างลูกค้าขาที่จะมีริ้วมีรอย แต่คันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะคะ ยังสวยยังกริบนะคะ ใช้งานไปได้อีกยาวๆ หรือลูกค้าจะเปลี่ยนใหม่เพิ่มเติมก็ไม่ว่ากันตัวนี้ แต่เดิมๆมากับเขาก็สวยอยู่แล้วนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในนะคะ หลายคนอาจจะอยากดูในส่วนของเลขไมล์กันแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันหน่อยว่า เอ๊ะ Toyota Revo 2.4 Prerunner คันนี้ปี 18 เนี่ย ไมล์เท่าไหร่กันนะคะ นี่เลย สตาร์ทติดง่ายนะคะสำหรับรุ่นนี้เลขไมล์นะคะ 9,062 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าขาก็ถือว่าวิ่งน้อยนะคะ และที่สำคัญเจ้าของเดิมเขาใช้งานดีนะคะสำหรับคันนี้นะใช้ดีใช้ทนนะคะ รุ่นนี้เลยนะเดี๋ยวน้องอ้อนจะพามาดูในส่วนของ ตัวกล้องมองหลังว่าเอ๊ะมีเนี่ยใช้ได้ไหมนะคะ บอกเลยลูกคันนี้สวยเนอะลูกค้าค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ใช้งานได้นะลูกค้าค่ะปกติทั่วไปเลยคันนี้นะคะ เครื่องแน่น ๆนะคะ ภายในสวยๆนะคะ และที่สำคัญห้องเครื่องด้านหน้ายังกริกอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องอ้อนจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าด้วย แล้วก็ที่สำคัญโดยรวมๆแล้วนะคะออปชันต่างๆ ภายในคอนโซลด้านในนะคะ ตัว ห้องผู้โดยสารต่างๆ เองนะคะ ยังกริบยังสวยยังทนนะคะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกับน้องอ้อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลยหัวใจหลักของรถมือสองของเรานั่นคือห้องเครื่องอย่างที่ได้ย้ำกันไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะ นี่ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายก็ยิ่งใช้ง่ายลูกค้าขาสำหรับรุ่นนี้เองนะคะ คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 อย่างที่บอกนะคะ มาพร้อมพละกำลัง 150 แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2GD นะคะ รุ่นนี้เองนะคะ แผ่นเพลทตรงรุ่นนะคะมอกสแตมป์มีให้นะคะ แก้มข้างคานหน้า สวยๆ เดิมๆมาให้นะคะ ตอกอยู่ตรงนี้ยังครบยังสวยยัง แน่นอยู่นะคะสำหรับตัวห้องเครื่องของเขานะคะ ใช้ดีใช้ทนต้องรุ่นนี้เลยโตโยต้านะคะ ซื้อง่ายขายคล่องและที่สำคัญอะไหล่ service หาง่ายนะคะ ช่างเข้าถึงได้ง่ายรุ่นนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนกับการใช้งานวันนี้นะคะ นี่เลยเพลทของเขานะคะ Toyota Motor Thailand นะคะ ปี 2018 ตรงรุ่นสวยๆ สแตมป์มอกมาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะ สวยจริงนะคะ อยากดูเพิ่มเติมนะคะ หลังไมค์หาน้องอ้อนได้วิดีโอคอลดูได้นะลูกค้าขานะคะ เพียงแค่โทรหาเลยนะคะ 0615415387 เบอร์นี้ save ปุ๊บ ลิงก์ไลน์ขึ้นปั๊บเลย หรือจะนำไปคีย์นะคะ เป็นเลขหมายเลขโทรศัพท์ได้นะคะ ขึ้นไลน์เช่นเดียวกันนะคะสำหรับโปรวันนี้ที่น้องอ้อนจัดมาให้นะคะ ลูกค้าขานะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 นะคะ ตัว 4 ประตูโฉม e พัทปี 18 วันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปีใหม่ ไมล์น้อย มือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ สวยเดิมๆจากโรงงานพร้อมกับยางใหม่ 4 เส้น อุปกรณ์ครบครันพร้อมใช้งานเช็คศูนย์ได้นะคะ ตัวนี้นะคะโทรหาน้องอ้อนได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูเพิ่มเติมส่วนไหน พาช่างมาดูที่หน้าร้านเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือไม่สะดวกอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย inbox โทรมาหาได้นะคะ รอที่บ้านสวยๆได้เลย เดี๋ยวมีรถสวยๆนะคะ ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านมีบริการส่งพร้อมนะคะ ตัวนี้ก็สนใจอย่าลืมโทรหานะคะ ย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่ง0615415387 นะคะออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์ซื้อสดได้จัดเข้าไฟแนนซ์ได้นะคะ อยากได้แบบไหน inbox มาเลยนะคะ ค่างวดไม่แรงสบายกระเป๋าแน่นอนค่ะคันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะอ้อนต้องขอตัวปิดคลิปแล้วก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ